คำว่าช่วยเหลือหรือสงเคราะห์นั้นเฟ้อเหมือนกันในสังคมชนิดนี้ แต่มันช่วยเหลือแบบลงทุนทั้งนั้น เราไม่ยอมรับในแง่ของศีลธรรม เราไม่ยอมรับไอ้สิ่งเหล่านี้ว่าเป็นการช่วยเหลือ เพราะเป็นการลงทุน เพื่อเอาเปรียบหรือลงทุนเพื่อซื้อหน้าซื้อเกียรติซื้อเครดิตให้แก่ตัวอย่างนี้ เราไม่เรียกว่าการช่วยเหลือแท้จริงในส่วนศีลธรรม ได้ยินคำว่าช่วยเหลืออยู่บ่อยๆระหว่างชาติระหว่างอะไรก็ตามแต่ด้วยดีมันเป็นช่วยเหลืออย่างศีลธรรมหรือว่าช่วยเหลืออย่างการเมือง เนี่ยถ้าที่พูดมานี้ มันจะพอเข้าใจได้มั้งว่าไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ศีลธรรม ไม่มีการกระดุกกระดิกเคลื่อนไหวชนิดไหน ที่ไม่เป็นไปเพื่อศีลธรรม ถ้ามันทำไปด้วยเจตนาดี มันจึงต้องระมัดระวัง การดำรงชีวิต ในทุกแง่ทุกมุม ต้องให้เป็นเรื่องของศีลธรรม นี่เป็นหลักใหญ่และนอกนั้นก็เป็นบริวารของการดำรงชีวิตก็ให้เป็นเรื่องของศีลธรรม เช่นจะจับใครมาลงโทษก็ให้เป็นเรื่องศีลธรรม จะสั่งประหารชีวิตนักโทษก็ให้เป็นเรื่องของศีลธรรม จะรบราฆ่าฟันกันอย่างที่เราทำสงคราม ก็ต้องให้อยู่ในขอบเขตของศีลธรรม ไม่เช่นนั้นเป็นการบ้าหลังชนิดหนึ่งเป็นการเลวร้ายชนิดหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็พวกค้าสงครามมันก็พูดเหมือนกันว่าสงครามที่ทำเพื่อสันติภาพของโลก ก็จริงถ้ามันทำเพื่อศีลธรรมถูกต้องตามศีลธรรมมันจะเป็นไปเพื่อสันติภาพของโลก เพราะการทำสงครามที่บริสุทธิ์นั้นมันเป็นศีลธรรม ผมพูดหลายหนแล้วก็มีคนไม่เข้าใจถามหรือแย้งอยู่เสมอว่าทำสงครามมันจะเป็นศีลธรรมได้อย่างไร เราก็บอกว่าสงครามชนิดที่เป็นศีลธรรมมันก็มีอยู่ เพื่อต่อสู้เพื่อรักษา ความถูกต้องความเป็นธรรมอะไรเอาไว้ในโลกนี้ สงครามชนิดนี้จะเป็นศีลธรรม แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครทำสงครามอย่างนี้มันทำสงครามเพื่อให้ตนได้ประโยชน์ เพราะอย่างไม่เป็นธรรมด้วย นี่พูดถ้าเข้าใจได้ ถึงกับว่าการทำสงครามก็เป็นศีลธรรมแล้ว ก็ไม่ยากที่จะเข้าใจได้ว่าแม้การเมืองนี่ก็เป็นศีลธรรม เพราะว่าเจตนารมณ์ของการเมืองทุกแขนงมันต้องการให้เกิดสันติภาพสันติสุขขึ้นในโลก คือมันต้องการความปกติเหมือนกันมันจึงมีระบบการเมืองตั้งแต่โบราณมา โดยเจตนาจะเกิดปกติสุขในหมู่มนุษย์ แต่แล้วมันเกิดการจอมปลอมขึ้นมาเรื่อยเป็นการเมืองเรื่องหาประโยชน์แก่ตนแก่พวกตนเรื่อยจนไม่มีศีลธรรม นี่ <laughs> การเมืองกับศีลธรรมเลยแยกไกลกันจนไม่รู้จักกัน ทั้งที่แต่ก่อนมันเป็นสิ่งเดียวกัน เพราะมนุษย์ในยุคแรกๆที่จะมีการจัดอะไรแปลกออกไปมันก็ทำเพื่อแก้ไขปัญหา คือความไม่สงบหรือไม่ปกติที่มันเกิดขึ้นมาก็จึงจัดมีระบบนั้นระบบนี้แก้ไขปัญหาเหล่านั้น นั้นการจัดระบบการแก้ปัญหาเหล่านั้นขึ้นมาก็คือศีลธรรมทั้งนั้นนะ มันจึงเป็นศีลธรรมทุกอย่างไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไปเพื่อเกิดสันติสุข นับตั้งแต่ระดับต่ำที่สุดแล้วไปถึงขนาดกลางขนาดสูงสุดคือนิพพาน คอยเดือบดูตั้งแต่ต้นว่าที่เราเกิดมาต้องกินอาหารต้องหาอาหารต้องอาบน้ำต้องไปฐานต้องไป ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนี่เป็นศีลธรรมเล็กๆเนี่ยส่วนบุคคล ท่านจึงมีบทบัญญัติทางศีลธรรมว่าจะกินอย่างนั้นจะอาบอย่างนั้นจะถ่ายอย่างนี้ จนกระทั่งว่า จะต้องประพฤติทางกายทางวาจาทางใจอะไรที่มันสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป จนเลยไปถึงว่าจะต้องทำต่อเพื่อนมนุษย์กันอย่างไรก็มีศีลธรรมหมด เราจึง มองกันลึก จนพูดได้ว่าไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ศีลธรรม ถ้ามันเป็นไปเพื่อความปกติ แม้ที่สุดแต่จะจัดระบบโสเภณีในโลกนี้ให้มันถูกต้อง มันก็จะเป็นศีลธรรมได้เหมือนกัน แต่นี้มันลอยอย่างกิเลสตัณหา มันก็เลยเป็นระบบที่สกปรก ในสมัยโบราณนั้นนะเขามี เรื่องที่น่าคิดน่านึกคือว่ายกย่องระบบโสเภณี ในฐานะเป็นเครื่องเชิดหน้าชูตาของประเทศนั้นๆโดยเฉพาะประเทศวัชชีของชาววัชชี ระบบโสเภณีดีที่สุด ไม่เป็นของที่รังเกียจหรือประณาม ใช้กันแต่ในหมู่ กษัตริย์และเศรษฐีเท่านั้น แล้วก็ หัวหน้าโสเภณีคนหนึ่งก็สร้างอัมพารามถวายพระพุทธเจ้า อย่างที่กรุงเทพเขาก็มีอยู่วัดวัดกันมาตุยาราม ทำนองเดียวกันนะ แต่คงไม่ใช่ระบบที่จัดเหมือนกันนี่ผมพูดถึงทั้งพุทธกาล ที่เขาเพ่งเล็งศีลธรรม เป็นหลักใหญ่ทำอะไรอะไรก็ทำไปให้มันเป็นเรื่องของศีลธรรมให้มันเกิดความปกติสุข แม้ว่ามันจะจำกัดอยู่ในคนบางจำพวก ก็ให้มันเป็นในความปกติสุข แก่คนทั้งเมืองทั้งประเทศได้ นี่พูดเพื่อเปรียบเทียบนะพูดให้ตัวอย่างที่เปรียบเทียบไม่ใช่ว่าจะส่งเสริมให้กลับมา พูดว่าจะพูดว่าให้มันเกิดความปกติก็จะเรียกว่าเป็นศีลธรรมหมด นั่นเป็นคำที่กลางที่สุดนะ นับตั้งแต่ว่าเป็นอยู่ส่วนบุคคลก็เป็นศีลธรรม ที่เกี่ยวข้องกันเช่นว่ามีการปกครองมีการถูกปกครองอะไรก็ตามก็ต้องเป็นศีลธรรม เศรษฐกิจนี้จัดให้เกิดปกติในหมู่ชนที่อยู่กันมากๆถ้าไม่จัดมันไม่เกิดความปกติได้ เพราะนั้นต้องจัดให้ถูกต้องให้มันเกิดความปกติทางปัจจัยของการกินอยู่เป็นอยู่ที่เรียกว่าเศรษฐกิจมันก็เป็นศีลธรรมเศรษฐกิจรูปนี้ ทีนี้เดี๋ยวนี้เขาไปจัดเศรษฐกิจก็เราเป็นเครื่องมือที่จะ ทำลายผู้อื่น ที่จะสูบเลือดผู้อื่น มันก็เป็นเศรษฐกิจที่ไม่ใช่ศีลธรรม เป็นเรื่องบาปกรรมหรือเรื่องอะไรไปเสีย ถ้าทำถูกต้องตามความมุ่งหมายเดิมแล้วการจัดทุกอย่างของมนุษย์นี่มันจัดเพื่อปกติสุขของมนุษย์นั่นเอง จึงถือว่าเป็นศีลธรรม แม้ว่าจะเป็นความหวังที่เลื่อนลอยหรือยากเต็มทีที่ใครจะมามองเห็นอย่างนี้ ผมก็ต้องพูด เพราะว่าเท่าที่ศึกษามาหรือ สังเกตค้นคว้ามาอะไรก็ตามมันบ่งแต่อย่างนี้ จึง หมายมั่นอยู่แต่อย่างเดียวว่าศีลธรรมเท่านั้นจะช่วยได้การกลับมาแห่งศีลธรรมเท่านั้น พวกเราจึงจะไม่วินาศ ขอให้มันมีศีลธรรมก็แล้วกัน จะเรียกมันว่าสังคมนิยมหรือประชาธิปไตยหรือคอมมิวนิสต์หรือเผด็จการหรืออะไรก็ตามใจขอให้มันมีศีลธรรมอย่างเดียวเท่านั้น แล้วมันจะช่วยได้ ส่วนปัญหาที่ว่าถ้าอย่างนั้นมันไม่มีศีลธรรมนั้นค่อยไปพิสูจน์กันที่อื่น ที่นี้เราจะยืนยันแต่ว่าขอให้มันมีศีลธรรมกัน ให้เป็นข้อเท็จจริงของในตัวมันเอง แล้วก็จะ ช่วยให้รอดได้ ท่านขอให้ศีลธรรมเผด็จการเถอะ ไม่ต้องให้มนุษย์เผด็จการก็ได้ ให้กฎแห่งศีลธรรมเนี่ยเป็นผู้เผด็จการให้มีผู้ใช้เผด็จการของศีลธรรม แล้วโลกนี้ก็จะพลิกกลับ มาสู่โลกที่มีสันติสุขสันติภาพ นั้นระบบใดๆที่มันจัดกันอยู่ในโลกถ้าบริสุทธิ์ถูกต้องตามความหมายเดิมแล้วมันจะเป็นไปเพื่อปกติสุข พอมันเกิดกิเลสเห็นแก่ตัวมันก็ บิดพลิ้วดัดแปลงไปหา ประโยชน์ส่วนตัวมันก็เป็นเรื่อง ไม่มีศีลธรรมไป นั้นการกระทำที่กระทำอยู่อย่างเดียวกันแท้ๆในรูปแบบอย่างนี้มันเป็นศีลธรรมก็ได้ไม่เป็นก็ได้มันแล้วแต่เจตนา ที่เรามารู้เรื่อง ของศีลธรรมหรือความหมายของคำว่าศีลธรรมดีแล้วก็ ช่วยกันหน่อย ช่วยเพื่อการกลับมาแห่งศีลธรรม ซึ่งตามหัวข้อนี้เราเรียกว่าการส่งเสริมความมีอยู่แห่งศีลธรรม ให้มีศีลธรรมอยู่ในโลก บางทีก็พูดว่าการกลับมาแห่งศีลธรรมเพราะมันหายไปมากจนหาทำยายาก ก็ช่วยกลับมาอย่างเป็นล่ำเป็นสัน การได้บวชของท่านทั้งหลายทุกคนแม้ชั่วขณะเวลาสั้นนี่ก็ขอให้ได้ประโยชน์อันนี้ด้วย คือรู้จักสิ่งที่เรียกว่าศีลธรรมดีขึ้น ก็จะสามารถขยับขยายออกไปถึงกับว่า ช่วยกัน ส่งเสริมความมีอยู่แห่งศีลธรรม ได้ ตามสมควร การบรรยายในวันนี้ก็ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้